ดีครับวันนี้เรา มา ดู ครับว่าวันนี้แม่ทำอะไรขาย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็หัวรากมันป่าต้มเช้านี้ สุกแล้วหนึ่งหม้อ ต้มได้หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก หกถุง นี่ดูตัวอย่างครับ นี่หัวใหญ่ๆนะรากหัวมันปลา ใหญ่ๆก็ เก็บถั่วครับ ถั่วหลังบ้าน ปลูกแบบธรรมชาติไม่มีพ่นยานะครับอันนี้ ไม่มีฉีดยา
ได้ขึ้น
นี่ครับ
อืม มาไว้แล้วรวยเลย
มันร้อน <coughs> ร้อนเลยสุกเร็ว เตานึ่งมันร้อนเร็วกว่า นี่ครับร้อนๆเลยนึ่งมา ดีครับ วันนี้เรามา ดูการกินหัวมันป่าครับ หัวรากมันป่านี่ไง วันนี้ก็เมื่อวานแม่ไปขุดมาอีกแล้ว หนึ่งวันขุดมาก็ มาต้มไปขาย ขายดีมากลูกค้าแย่งกัน อันนี้เป็น เศษหัวเล็กๆนะครับที่เรามากิน อืมอร่อยมาก รากหัวมันป่านี่มันจะขึ้นตามป่านะครับ ตามป่ารกชื้น นี่ครับป่ารกชื้น หากินยาก บางที่ก็หากินยาก บางที่ก็หากินง่าย ไปหาขุดกว่าจะเจอแต่ละต้นก็ หายากนะครับ จุดไหนที่มันเคยขึ้นมันก็ขึ้นตรงนั้นแหละ นี่อร่อยครับ รากหัวมันป่า แม่ไปหาขุดมาขาย ช่วงนี้ ขึ้นดี หาดูง่าย นี่ครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตคนอีสาน ฤดูหามันก็หามัน ฤดูหาปลาก็หาปลา ฤดูเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าว ก็จะเป็นวิถีชีวิตของบ้านนอกแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ หาขุดรากมันป่า ว่าช่วงนี้กำลังออกราก นี่ก่อนจะกินก็ต้องแกะเปลือกออกก่อนนี่ครับ ถ้ากินทั้งเปลือกก็กินได้นะ แต่ว่าเปลือกมันจะขม ถ้าแกะเปลือกออกมามันก็จะ มีความมันไม่ขม ก็จะอร่อย เคี้ยวมันมัน การแกะเอาเปลือกก่อน บางคนก็ใช้ มีดเล็กๆขูดเอาเปลือกออก บางคนก็ใช้ช้อน แล้วแต่คนจะใช้วิธีการขูดเอาเปลือกออก นี่ครับ แล้วก็กินเลย